นะฮะช่วยประสานต่างๆก่อนอื่นที่เราประชุมกันนะครับวันนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องนะฮะร้านพระที่อยู่ในสนามเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เราก็มา
ผมคิดว่าสถานที่เราเนี่ย
นะครับ ได้ประชุมกันนะครับ
ไม่ได้แพ้ใครเลยครับ
โดยม
แล้วเราจะทำยังไง
ีพี่ป๋องสุพรรณนะครับแล้วก็
ให้เรามีคนและให้เราทำเงินทำทองกันได้ผมคิดว่า
ทางตลาดเสนนันนะครับผู้บริหารตลาดแล้วแล้วก็ประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราลง
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของสนามพระของเรานะครับ
วันนั้นขอให้มาเปิดร้านเปิดตู้แค่นี้แหละครับใครมีความคิดเห็นอะไรคุยกันครับ
คุยกันแล้วในที่มตินะครับ เราจะ
รวมกันวันนั้นดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
เปลี่ยนนัดทุกวันนะรวมกันเลยมาเป็นวันเดียว
คุยกันครับใครก็ไม่อยากอยู่เพราะฉะนั้นผมจะทำให้พี่น้องอยู่ได้
คือเป็นวันพฤหัสวันเดียว ที่เราเคยมีจันทร์พุธเสาร์เรายกเลิกนะครับ
มันไม่ได้ขายด้วยกันนะ ก็ประชาสัมพันธ์ต่างคนต่าง
เป็นวันพฤหัสวันเดียว
ก็ก็เอาตามที่ขอนะครับว่า
นะครับ เป็นวันพฤหัสเนื่องจาก วันพฤหัสเนี่ย
ม
ทางสำนักสำนักกรมบังคับ
ี ประกวดนก
ผมก็
คดีที่อยู่ที่สนาม
ผมก็จะนัดแผงพระวันพฤหัสแล้วเราผมก็จะอยู่ด้วย
สนามบินน้ำของเราเนี่ยครับตลาดเสนนันเนี่ย
ผมอยู่ทุกวันพฤหัสผมมาเลย
ได้มีการประมูลของ นะครับ
พระมาให้เราดูดูให้ฟรี
มีการประมูลของที่เขาบังคับคดีเสร็จเรียบร้อยเป็นของใครอะไรยังไงก็ลองเชิญขึ้นไปดูกันนะครับอ่าแล้วก็จะมีแข่งนกนะครับเดือนตุลาเราจะมีแข่งนก
ตั้งโต๊ะซื้อขายเลยก็ได้ มานะฮะได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิด
อ่านกประหลอดหัวประหลอดหัวจุกนะครับ
เราเอาหลวงพ่ออื่นเราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญแต่ละหลวงพ่อเนี่ยมาช่วยกันนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งช่วยกันดูพระอะไรเงี้ยมันคึกคัก
อ่าเราก็จะมีการแข่งนกด้านหลังนะครับด้านหลังของสนามพระของเราแห่งนี้
และแผงพระก็เดี๋ยวผมนัดชัดเจนเลยวันพฤหัส
ก็จะมีกลุ่ม อ่า ลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะครับเลยเราลงมติ
เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราอ่ะ ต้องรวยรวยทุกคน นะฮะใครเล่นสายไหนใคร
มติเห็นชอบว่าเรามาจัดกันวันพฤหัสดีกว่าวันเดียวนะครับเราจะได้มีเวลาไป
ไม่ต้องเกรงใจ
ช่วยงานสังคมงานประกวดงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็
อ่าแล้ววันพฤหัสเนี่ย นัดพระเครื่องค่อนข้างน้อยไม่ค่อยมีที่ไหน นะครับเราก็เลยจะมารวมกันอยู่วันพฤหัสวันเดียวนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันนิดนึงนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆช่วยแชร์คลิปกันนิดนึง นะครับว่าเราเปลี่ยนวันแล้วมาเป็นวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวการโปรโมทอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ ฝากข่าวไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ เราจะมาคุยเพิ่มเติมกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปตัดภาพบรรยากาศกันเลยนะครับไปดูภาพบรรยากาศการประชุมนะครับว่าพี่ป๋อง นะครับว่าสมาชิกในตลาดพูดอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับ
เอาเลยวันเดือนหน้าอะไรเงี้ยมันจะลำบากนะวันพฤหัสเราก็ค่อยโปรโมทไป แล้วจะเอาหลวงพ่ออะไรใครก็แนะนำมาเดี๋ยวเรามาทำไป อ่า
ครับใครเห็นด้วยยกมือเลยครับ
ก็ก็ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ท่านที่มาวันนี้กับท่านที่ไม่มีร้านไม่มีอะไรก็มาได้มาสนามพระเราได้มานั่งคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยมาดูพระกันนะฮะ แล้วใครมีอะไรแนะนำก็ก็แจ้งได้เลยนะครับ คือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเป็นพี่น้องกันเองมากผมจะไม่ค่อยอะไรหรอกนะฮะแต่เราก็อยากจะให้บรรทนามเราคึกคักลองดูที่วันพฤหัสเนี่ยเราจะสามัคคีกันไหมให้เขาดูนะฮะเดี๋ยวผมประชุมเสร็จผมก็จะโทรเรียกพวกแผงพระเลยพฤหัสนะฮะ
ใบปลิวผมเนี่ยมีวางอีกหลายปึ้งเลยนะครับที่ทำมายกเลิกหมดด้วยกันนะครับผมผมขอร้องนะครับผมช่วยช่วยช่วยกันทำมาผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียว วันเดียวขอวันเดียวเลยผมจัดวันเดียวใครอยากพี่ครับผมอยากมีหลวงพ่อกลวยสักโต๊ะหนึ่งรับเตอร์คุณเขียนลงมาผมอยากมีหลวงพ่อคูณคุณเขียนลงมาผมมีอยากหลวงปู่หมุนคุณเขียนลงมานะครับแล้วเรามาช่วยกันนะครับ
ต่อไปเราจะทำรายการ นะครับรายการทีวีเนี่ย ก็ขอฝากไว้เท่านี้ใครมีอะไรก็คุยได้เลยนะครับยกมือมาเลยมีความคิดเห็นอะไรแนะนำบอก
นะครับร้านเราพร้อม
จริงๆไอ้นก
ลูกค้าเราพร้อมนัดเราพร้อม
ไอ้นกอ่ะมันจะเอาทัวร์มา
เราลงทัวร์ได้เราลงทัวร์ได้ผมว่าเราค้าขายได้
ร้านนี้เล่นเกี่ยวกับพระเครื่องยังไงบ้างอะไรบ้างถนัดทางด้านไหนนะเก่งทางด้านไหนไม่ใช่เฉพาะพระพระเครื่องอย่างเดียวนะร้านที่มีกรอบพระก็เหมือนกันอ้าวตีขอยกมือหน่อย ขอยกมือหน่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวได้ไปดำเนินให้
ส่งเอกสารมาพฤหัสส่งมาผมได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาเรียบเรียงรายการในการเสริมเราจะร่วมกับสนามพระเครื่องสยามรวมใจคนนะครับที่เสียสละเวลามาให้ผมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ